สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆสไตล์อีสานกินกันดีกว่าครับ เมนูนั้นก็คือซุปมะเขือยาวนั่นเองครับ วัตถุดิบที่จะใช้นะครับ ก็มีมะเขือยาวหั่นแล้วก็มาต้มแบบนี้นะครับ แล้วก็มีข้าวคั่วพริกขี้หนู หอมแดงซอย ผักชีฝรั่ง ต้นหอมเอามาซอยแบบนี้นะครับ และที่ขาดไม่ได้น้ำปลาร้า ทีนี้เราไปทำกันเลยดีกว่าครับ นำพริกขี้หนูลงไปโขลกในครกแบบนี้นะครับ อาจจะใช้พริกมากพริกน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะครับ พอพริกละเอียดแล้วก็ใส่มะเขือยาวตามลงไป แต่มะเขือยาวนี้เราจะไม่ตำนะครับ เราจะใช้วิธีกด กดให้มะเขือยาวแตกนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงชูรสใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าในน้ำปลาร้าก็มีความนัวอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วตามไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยผักที่ซอยไว้ทั้งหมดครับ พอเสร็จแล้วก็ตักใส่ชามไว้เลยนะครับ อันนี้ถ้ามีใบสะระแหน่นะครับ มาโรยตรงข้างหน้านี้ก็จะทำให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เมนูง่ายๆสไตล์อีสานกับซุปมะเขือยาวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ